เรียบร้อยค่ะ
ที่รักจ๊ะแต่งตัวเสร็จหรือยังจ๊ะ
วิว ทำยังไงดี
รีบสวมหน้ากากเร็วเข้าค่ะ มาค่ะ
ที่รักจ๋าผมอยากเห็นหน้าที่รักใจจะขาดแล้วอะถ้าที่รักไม่เปิดให้ผมเนี่ยนะผมจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
อุ๊ย คุณนี่ใจร้อนจริงๆเลย
ผมจะไปหาเจ้าสาวของผมหลีกไป
เฮ้ย ไม่ได้ค่ะฝรั่งเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าปล่อยให้เจ้าบ่าวเห็นชุดเจ้าสาวก่อนพิธีเริ่มเนี่ย มันจะมีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นนะคะ
โอ้ยแต่ฉันเป็นคนไทยไม่ใช่ฝรั่งหลบไปเลย
โอ๊ย คนไทยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ ธรรมเนียมโบราณเนี่ยเขาบอกว่าบ่าวสาวเนี่ยห้ามเจอหน้ากันก่อนวันแต่งงาน 3-7 วัน คุณไม่รู้เลยเหรอ
โอ้ยใครมันจะไปอดใจไหวแล้ววะ
โอ้ยคุณออกไปก่อนเถอะ เดี๋ยวพอถึงฤกษ์แล้วเนี่ย ฉันจะพาเจ้าสาวไปส่ง
เออเอาไงก็ได้วะ
โอ้ย เขาไปแล้วค่ะ
โล่งอก
ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เขาเนี่ยจะได้ไม่เห็นมือเหี่ยวๆของเรา
ถ้าไม่ได้เธออะ ฉันทำอะไรไม่ถูกเลยจริงๆ
หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูเนี่ยจะช่วยคุณป้าจนสุดความสามารถของหนูเลย ยังไงงานแต่งของคุณป้าเนี่ยก็จะต้องสำเร็จลุล่วงแน่นอนค่ะ
ขอบใจเธอมากนะ
ทีนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ เราไปแท่นพิธีกันเถอะค่ะ
จ้ะ
อุ้ยสวยจังเลยอะฝัน
จริงด้วย แต่ว่ามองไม่เห็นหน้าเจ้าสาวเลยอะ
คุณเบ คุณจะรับคุณดาเป็นภรรยาของคุณ จะรักและซื่อสัตย์ต่อเธอ ทั้งในยามทุกข์และยามสุข จะรักและให้เกียรติต่อเธอเป็นจนชั่วชีวิตหรือไม่
แน่นอนครับ
คุณดา คุณจะรับคุณเบเป็นสามี จะรักและซื่อสัตย์ต่อเขา ทั้งในยามทุกข์และยามสุข จะรักและให้เกียรติต่อเขา ไปจนชั่วชีวิตหรือไม่
ค่ะ ฉันจะตอบแทนการกระทำของเจ้าบ่าวคนนี้สุดความสามารถเลยค่ะ
อุ้ย เสียงเขาดูแปลกๆเนอะฟังแล้วขนลุกอะ
เธอก็เวอร์ ฉันก็ว่าปกติดีนะ
ตอนนี้ขอเชิญให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแลกแหวนกันได้ครับ คุณ จุ่มพิษที่มือก็พอครับ
อุ๊ยทำไมใจร้อนจัง คุณไม่อาบน้ำก่อนเหรอคะ
นี่คุณก็รู้ว่าผมอดใจไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่ที่ผมได้เจอคุณครั้งแรกเนี่ยนะ ผมเฝ้าฝันถึงงานแต่งงานมากขนาดไหนอะนะ
แต่ฉันไม่เคยอ่ะ ฉันขอทำใจก่อนได้ไหม คุณไปอาบน้ำก่อนนะที่รัก
เออก็ได้ เดี๋ยวผมมา
นี่ค่ะ ยานอนหลับอย่างแรง แต่คุณป้าอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันตายพอดี
ปลายช้อนใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวหนูรออยู่หน้าประตูนี่นะคะ มีอะไรเรียกหนูได้เลยนะคะ
จ้ะจ้ะ ดื่มไวน์กันก่อนนะคะที่รัก
ได้สิครับ <laughs>
<laughs> เพี้ย
Yes <laughs> อืม เรียบร้อยครับ ทีนี้เนี่ยผมว่าเรามาเริ่มเรื่องของเราสองคนต่อดีกว่านะครับ <laughs>
ที่รัก ตายหรือยังคะ บิลเรียบร้อยแล้ว <laughs>
ที่รัก เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณทำเมียผมได้ไงอ่ะ อ๋อ <laughs> หรือว่าที่รักจะชอบความรุนแรงแล้วทำไมที่รักไม่บอกล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้แบบที่รักหรือไม่ลงเลย
คนที่ลืมไม่ลงอ่ะน่าจะเป็นแกมากกว่า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้แกเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยเฮ้ยปล่อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่พวกแกสองคนเป็นใครวะเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยเฮ้ยปล่อย ทำกับฉันอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ฉันก็คือแม่ ที่สูญเสียลูกสาวไป ที่ดันไปหลงรักผู้ชายใจดำอย่างแก
ลูกสาวอะไรของแกไอ้แกฉันไม่รู้จักเฮ้ยปล่อยฉันดิวะปล่อย
แกจำไม่ได้เหรอเด็กสาวฝึกงานที่แกหลอกไปฟันจนท้องและแกก็ไม่ยอมรับเป็นพ่อไง
พี่เมย์ พี่เมย์ พี่เมย์
อะไร
พี่เมย์พี่จะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะพี่ต้องรับผิดชอบสิ
เนี่ย คนอย่างเธอเนี่ยไปนอนมากับใครบ้างก็ไม่รู้แล้วจะให้ฉันรับเป็นพ่อเด็กเนี่ยนะฝันไปเถอะ
ฉันมีพี่แค่คนเดียวอ่ะฉันไม่เคยนอนกับใครเลยนะ แล้วพี่ก็เป็นผู้ชายคนแรกของฉันด้วยอ่ะ
ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขานอนกับผู้ชายง่ายๆแบบแกวะฮะออกไปได้แล้วไป
พี่เมย์ ถ้าไม่มีพี่อะฉันอยู่ไม่ได้นะ
เนี่ยอยู่ไม่ได้ก็ไปตายไปฮะทีนี้ออกไปได้ยังไป
ไม่อะฉันจะอยู่ที่นี่
งั้นก็ตามใจอยากอยู่ก็อยู่ไป
พี่เมย์ พี่จะไปไหนอะ
ก็ไปในที่ที่มันไม่มีแกไงถามได้
ไม่นะฉันไม่ให้พี่ไปไหนทั้งนั้นนะ พี่เมย์
ผู้หญิงแบบแกเนี่ยนะ ไม่ควรมาแต่งงานกับฉันเลยสักนิดถ้าอยากเก็บลูกไว้เนี่ยก็เลี้ยงให้เป็นคนเดียวเถอะ
พี่เมย์ พี่เมย์ ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้
กลับมาแล้วเหรอลูก
แม่
ทำไม ร้องไห้ทำไมใครทำอะไรลูกบอกแม่มา
พี่เมย์เขาไม่รักหนูแล้วเหรอแม่ พอหนูบอกว่าหนูท้องอะ เขาก็ไม่ยอมรับเป็นพ่อเด็กอะ เขาไล่ให้หนูไปตาย แม่หนูจะทำไงดีอะ
ไม่ต้องเสียใจลูก ลูกไม่มีใครแต่ให้จำไว้ว่ายังมีแม่เด็กในท้องก็หลานของแม่ไม่มีใครเลี้ยงเดี๋ยวแม่เลี้ยงเองนะลูกนะ เปอร์แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วออกมากินข้าวกันดีกว่าลูก แม่เข้าไปนะ ไม่นะ ลูกแม่ โธ่ ลูกแม่ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องทำลายชีวิตตัวเอง เพื่อไอ้ผู้ชายเฮงซวยคนนั้นไอ้สารเลว มันจะไปรู้สึกหรือสาอะไร นอกจาก มันจะต้องได้รับบทเรียนราคาแพง แม่จะแก้แค้นให้ลูกเอง ไอ้สารเลว มันจะไม่ลืมลูกไปจนชั่วชีวิตของมัน ลูกสาวฉันฆ่าตัวตาย หลังจากที่แกบอกให้ไปตายวันนี้ฉันจะมาแก้แค้นให้ลูกสาวฉัน
มีไม่เอามีผมกลัวแล้วกลัวแล้วปล่อยดิวะปล่อยฉัน
ฉันจะทำให้แก ไม่ไปทำใครท้องอีกไง
ผมขอโทษผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
ตามมันไป หยุดนะแกจะหนีไปไหน กรรมใดใครก่อก็ต้องชดใช้ แม่แก้แค้นให้ลูกแล้วนะ เออ
หนูไปก่อนนะคะแม่
เอาหลบไปก่อนสิ
เฮ้ย เธอยังตัวแสบ เธอตายแน่ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยหยุดหยุดโอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย หยุดนะเว้ย
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ย โอ้ โถ่เว้ย
เป็นไรผู้กองหน้ามุ่ยเชียว
โดนขโมยรถน่ะสิครับเจ็บใจชะมัดเลยเป็นตำรวจแท้ๆเนี่ยกลับโดนขโมยรถซะเองอ่ะ
เอาหน่าพี่แต่อย่างน้อยปีนี้พี่ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้กองนะผลงานดีเงินเดือนขึ้นแค่มอไซค์คันเดียวเดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้ดูอย่างหมวดแอนสิประจำการก่อนพี่ยังไม่เลื่อนขั้นเลย
จ่าดีม
ไม่เป็นไรหรอกที่ดีมพูดอ่ะก็ไม่ได้ผิดหรอกอาร์ตเก่งจริงๆนี่นา
ช่วงเนี้ยโจรขโมยรถเนี่ยเยอะมากเลยนะครับจับเท่าไหร่ก็จับไม่หมดผมนี่อยากรู้จริงๆเลยว่าแบ็คพวกมันเป็นใคร
เดี๋ยวก็จับได้ครับผู้กองเก่งอยู่แล้ว
เฮ้ยปอนขับรถดีๆหน่อยดิวะ
จะกลัวทำไมเจ๊ฝีมือระดับนี้ละ
ก็กลัวดิเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย โอ๊ยไอ้ปอน โอ๊ย นี่ไงฉันว่าละฉันอุตส่าห์ขโมยรถไปให้แกแทนที่แกจะรีบเอารถไปขายกลับดันเอามาซิ่งเป็นไงล่ะ
อย่าเพิ่งบ่นด้วยปะเจ๊
พี่แอน พี่เอารถใครมาขับเนี่ย
รถจ่าดีมอ่ะ
พี่แอน ตรงนั้นมีอุบัติเหตุอะไปดูกันเถอะครับ
เฮ้ยมาเร็ว
เอาจะไปไหนอะ ชิบหายแล้ว
พี่ นั่นมันรถผมนี่
เฮ้ยจริงด้วยเดี๋ยวพี่ขับตามผู้ชายคนนั้นไปเองอาร์ตไปจับผู้หญิงคนนั้นนะ
ได้พี่
เอาปอนจะไปไหนปอนเดี๋ยว โอ๊ย ปอนโอ๊ยเดี๋ยวปอน
เดี๋ยว
โอ๊ย โอ๊ยไป โอ๊ย
มานี่ นี่ หยุดเลยเยเจ้าแสบวันนี้เธอไม่รอดแน่แล้วก็ไอเด็กหัวขโมยคนนั้นด้วยไม่รอดทั้งคู่อ่ะ
แน่ใจเหรอว่าเด็กขโมยรถนั่นน่ะจะไม่รอด
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าตำรวจหญิงคนนั้นน่ะจับน้องชายฉันไม่ได้หรอก
อ๋อ นี่จะอวดเก่งว่างั้น
เปล่าก็แค่จะบอกว่าน้องชายฉันอะแบ็คดี
อ๋อ นี่ เธอรู้ตัวการใหญ่ใช่ปะ งั้นก็ดีเลยมานี่
เฮ้ยไปไหนอะจะพาฉันไปไหนปล่อยนะเว้ย
มา
โอ๊ยไปเว้ย
ไป มานี่
โอ๊ย โอ๊ยพาฉันไปที่บ้านทำไมเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะทำไม่ดีไม่ร้ายฉันอะ
นี่ เลอะเทอะละ
เราพามาทำไม
หรือจะให้พาไปโรงพัก นี่เธอบอกฉันมานะว่าตัวการใหญ่เนี่ยเป็นใครถ้าเธอบอกฉันนะฉันจะช่วยให้เธอนี่รับโทษน้อยลง
แล้ว ถ้าฉันไม่บอก
งั้นก็ไปโรงพัก
เฮ้ยใจเย็นสิคุณตำรวจ บอกก็ได้แต่ขอเวลาทำใจก่อนได้ปะ
ได้ กี่ชั่วโมง
3 วัน
เฮ้ย นี่เธอคิดจะซื้อเวลาหนีเหรอ
รู้ได้ไงวะ
ได้อยากได้เวลาเนี่ยฉันก็จะจัดให้แต่เธอต้องอยู่ที่นี่ตลอด3 วัน
เฮ้ยได้ไงอะคุณ
คุณก็คิดเอานะว่าจะอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ที่โรงพัก
เออ อยู่ก็อยู่ คอยดูเถอะพอนายเผลอนะฉันจะหนีไปเลย
นี่ แล้วเธอเนี่ยไม่ต้องคิดหนีนะเพราะว่า กระเป๋าตังค์และบัตรประชาชนของเธอเนี่ยอยู่ในมือฉันละ
โห นี่เป็นโจรหรือตำรวจเนี่ยมือไวชะมัดเลย
ถ้าเธอคิดหนีนะ เธอจะได้ไปจบที่คุกแน่ เป็นไงครับพี่แอน จับไอ้เด็กนั่นได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยอะอาร์ตมันไวจริงๆเลยอะพี่ขอโทษนะแล้วอาร์ตอะจับได้ไหม
เรายังไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นแบ็คเราควรเงียบไว้ก่อนดีกว่า จับไม่ได้เหมือนกันครับ
เอาเถอะอย่าคิดมากเลยเรายังพอมีเวลา
ครับพี่แอน
นี่ ปอนไอ้น้องเลวแกทิ้งฉันแบบนี้ได้ยังไงอะฮะ
โหเจ๊ ก็ตอนนั้นมันจวนตัวนี่
แล้วนี่ ขายรถไปแล้วยังอะ
อืม
เราอย่าทำอีกนะ
คงไม่ได้เจ๊ผมโดนไอ้พวกนั้นขู่ให้ไปขโมยรถมาอีกแล้ว
ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับแกแล้วเหมือนกัน ก็บอกอยู่ว่าอย่าไปยุ่งกับคนพวกนั้น
ผมผิดไปแล้วเจ๊ ผมควรจะทำยังไงดีอะ
ไม่รู้เว้ย ฉันเองก็โดนตำรวจเจ้าของรถกักตัวเหมือนกันอะเดี๋ยวต้องกลับแล้วเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
คุณครับ เจ็บหน่อยหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุดเฮ้ย ผมขโมยรถมาได้แล้วครับนาย
พวกแกทำดีมาก เดี๋ยวฉันจะให้ลูกน้องของฉันเนี่ยชำแหละรถแล้วก็เอาไปขาย
แล้วทีเนี้ยน้องชายฉันก็เป็นอิสระแล้วใช่ไหมคะ
ยัง พวกแกรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร พวกแกต้องทำงานให้ฉันต่อ
เอ้า แบบนี้ก็ผิดคำพูดสิคะ
ฉันไม่สนหรอก แต่ว่าถ้าเกิดพวกแกไม่ทำเนี่ย ก็ลองดู จะได้รู้ไงว่าต้องเจอกับอะไร
เจออะไรเหรอครับพี่แอน
อาร์ตดีม นี่มันเรื่องอะไรกันอะ แกสองคนหักหลังฉันเหรอ
นี่ จะบอกฉันได้ยังว่าใครอยู่เบื้องหลัง
พี่อย่าทำอะไรผมเลย ผมบอกไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมกลัวโดนเก็บ
ถ้ากลัวเนี่ยก็มาอยู่บ้านฉัน ฉันจะกันนายในฐานะพยาน นายกับพี่สาวเนี่ยจะได้จบเรื่องนี้กันสักที เพราะเท่าที่ฟังเนี่ยนายเองก็ไม่อยากทำ ส่วนเธอเนี่ยก็ช่วยน้องเพราะกลัวน้องเจ็บตัวไปด้วย จริงไหม
ได้ บอกก็ได้
เจ๊
ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ทิ้งแกหรอก คุณฟังฉันให้ดีๆนะ คนที่เป็นแบ็คของเรื่องเนี้ย คือหมวดแอน
พี่แอน
ใช่ แล้วทีเนี้ยคุณรู้หรือยัง ว่าทำไมน้องฉันถึงกลัว เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ คือผู้ถือกฎหมายไงล่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย พี่แอนนะพี่แอน งั้นเอางี้ เรามาตลบหลังพี่แอนกัน นายอะไปขโมยรถตามที่พี่แอนสั่ง ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวฉันจัดการเอง พี่แอนทำแบบนี้ทำไมครับ เราเป็นตำรวจนะครับพี่
ตำรวจงั้นเหรอ เงินเดือนตำรวจอะมันจะไปพอกินอะไร และอีกอย่างแกก็เข้ามาสร้างผลงาน จนฉันเนี่ยไม่ได้เลื่อนขั้นสักที
เพราะพี่แอนคิดแบบนี้ไงครับ คนเขาถึงมองว่าตำรวจไม่ดีอะ
แล้วความดีมันกินเข้าไปได้ไหมล่ะ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ฉันจะมีชีวิตสุขสบายเหรอ แกมันเก่งนี่ แกก็พูดได้ ถ้าเกิดว่าแกไม่ย้ายมาที่นี่เนี่ย ฉันก็คงไม่ต้องโดนเปรียบเทียบ ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้หรอก
โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง พี่แอนเนี่ยเกินเยียวยาจริงๆเลยนะครับ เสียแรงที่ผมอุตส่าห์นับถือพี่อะดีม เอาตัวไป
ครับผู้กอง
เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย
ไป เดี๋ยวผมให้ปากคำก่อนนะครับ
ขอบใจนะ ที่ช่วยฉันนะ
ขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้น้องชายฉันน่ะเป็นอิสรภาพสักที จริงๆ เนี่ยฉันคิดว่าตำรวจอ่ะเขาก็พวกเดียวกันหมดอ่ะ แต่ฉันก็เพิ่งรู้ว่าคนดีก็มีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ทั้งดี ทั้งหล่อ
จ้า พ่อรูปหล่อ ผู้กองเจ้าเสน่ห์
ระวังจะหลงเสน่ห์ล่ะ
ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนั้นเลยนะ เอากระเป๋าตังค์ฉันคืนมาได้แล้ว เรื่องได้จบ
โอเคโอเค
เอ้า
ไงล่ะยายโจรขโมยรถเจอโจรขโมยหัวใจเข้าไปอ่ะ เขินเลยดิ
บ้า
แน่รู้นะว่าแอบยิ้มคนเดียวอ่ะ เรานี่มันรูปหล่อพ่อรวยจริงๆเลย ให้ตายเถอะ